สวัสดีครับ มาพบกับ Binary Option by สายลุยนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับ สอนนักเรียนนะครับผม ติดคิวยาวนะครับ ตอนนี้ก็ได้ว่างนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับผม ก็วันนี้จะเริ่มที่ทุน หมื่น บาท ออกออเดอร์ไม้ละ พัน นะครับผม วันนี้จะออกสัก สิบ ไม้นะครับ มาดูกันครับว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผม อ่ะไม้แรกนะครับ โอเค กดขึ้นนะครับผม โอ้ยติดนะครับ ตอนนี้ยังขึ้นได้ต่อนะครับผม ตัวนี้เข้าเทคนิคนะครับผม ตามอินดี้เลยเนาะ อันนี้นี่โค้ชจะเปิดอินดี้ไว้ที่อีกจอหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะได้โล่งเนาะ จะได้ดูสบายตานะครับ อ่ะไม้นี้วินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม ใครสนใจเรียนสามารถทักมาที่ ไลน์ หรือว่า อ่า Facebook Fanpage ได้เลยนะครับผม ที่เพจ Facebook นะครับ ก็ใน Facebook กับ อ่า ใน ไลน์ ก็จะมีอัปเดตกำไรทุกวันนะครับ อ่า โอเค ไม้แรกวินไปแล้วครับ ไม้ที่หนึ่งนะครับผม อันนี้ไม้ที่หนึ่งเนาะ เขียนไว้ก่อน อ่า ตัวนี้อินดี้นะครับ เริ่มปรับตัวลงแล้วนะครับผม อ่า จะเข้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึงเนาะ อ่า โอเคครับผม กดลงได้เลยเนาะ ไม้นี้เข้าอินดี้นะครับ นักเรียนสามารถดูในอินดี้ได้เนาะว่าเข้าเทคนิคไหมนะครับ ตัวนี้เข้าเทคนิค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมวันนี้กราฟน่าเล่นนะครับ ตัวนี้นี่เข้าเทคนิค อ่าหลายรอบแล้วนะครับ ได้เป็นสิบไม้แล้วนะวันนี้เนาะ อ่ะตัวนี้ยังลงได้ต่อนะครับ โอเคไม้ที่สองวินนะครับผม ไม้ที่สองเนาะ อ่าเดี๋ยว ขอดูอินดี้ในจอแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ก็เข้าสูตรนะครับแต่ว่า อ่าลองดิดกลับลงมานะครับเพราะว่าเราเข้าช้าไปแล้ว อีกไม้หนึ่งก็สามารถลงได้นะครับตัวนี้ อ่า พุ่งทะยานขึ้นไปแล้วครับผม ตัวนี้ก็เข้าอินดี้นะครับเข้าสูตรเหมือนเดิม อ่าตัวนี้เข้าเทคนิคครับผม ตัวนี้สามารถซื้อขึ้นได้เลยเนาะ ไม้นี้เป็นไม้ที่สามนะครับ ตัวนี้วอลลุ่มซื้อยังมีขึ้นเยอะนะครับตัวนี้ นะครับวอลลุ่มซื้อกับวอลลุ่มขายตีกันนะครับแต่วอลลุ่มขายมีเยอะเอ้ยวอลลุ่มซื้อมีเยอะกว่านะครับตอนนี้ อ่าโอเควินไปนะครับผม ไม้ที่สามเนาะ รัวๆเลยนะครับ นะครับสามสี่ไม้นี่ก็พักเลยแล้วเนาะ ในจอเห็น คู่นี้นะครับ สามารถกดลงได้เนาะแต่ว่า มันไม่มีแนวเนาะครับ อันตรายตรงนี้เห็นไหมครับ มีแนวต้านแต่ว่าอาจจะทะลุแนวหรืออาจจะกลับตัวนะครับผม <coughs> สามารถเล่นได้เนาะแต่ต้องรอไม้ที่สองหรือไม้ที่สามนะครับ ตรงนี้เนาะ ถ้านักเรียนที่เรียนเนี่ยจะรู้เลยว่า เทรดยังไงเนาะครับ นะครับอันนี้ที่เราเล่นเมื่อกี้ไม้สามเนาะครับ กำลังยังยังยังขึ้นได้ต่อนะครับตรงนี้ อ่ะมีไส้เทียนกดลงมานะครับแต่ไม้นี้ยังขึ้นได้ต่อนะครับ อ่าเรา reject นะครับผม โอเค อย่างที่บอกนะครับถ้าคนเล่นโค้ดจะไม่ค่อยรอ reject นะครับแต่ถ้า อ่าของนักเรียนเนี่ยนักเรียนสามารถรอให้ reject แล้วดีดขึ้นหรือว่าถ้าเข้าเทคนิคไปเนี่ยสามารถกดได้เลยนะครับผม ถึงแพ้ก็แก้ไม้หน้าได้ครับแต่ว่า คือถ้ามันเข้าหรือเข้าเทคนิคแล้วเนี่ยคือกดไปได้กดไปเลยได้กดไปเลยได้เลยครับ ถ้ามันเข้าสูตรหรือเข้าเทคนิคเนี่ยกดไปได้เลยเนาะมันจะ แม่นยำกว่าเนาะครับ ถ้าเรา reject เนี่ยบางทีมันไม่ reject ให้เราแล้ว คือมันขึ้นเกินไปแล้วครับ เราจะเสียโอกาสเนาะ โอเคมานี่มาที่สี่นะครับ อันนี้ไม้ที่ห้าเนาะ กะจะกดลง อันนี้เข้าเทคนิคนะครับแต่ว่าเข้าเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอ้ <coughs> ไปแล้วฮะพุ่งทะยานนะครับผม ต่อไปที่เห็นนะครับก็ตัวนี้ที่บอกนะครับผมว่า มันอาจจะกลับตัวเนาะให้รอมาที่สองตัวที่สามเห็นไหมครับ นะ มันกลับตัวก็จริงแต่ทีเนี้ย เรารอเนี่ยโอเคแล้วเนี่ยอันนี้ลงแน่นอนแล้วครับ นี่ขอเราอีกไหมเนาะ อันนี้ จะมีวอลลุ่มลงแรงนะครับผมเพราะว่าจากที่ดูเนาะ วอลลุ่มแรงซื้อเยอะนะครับ เวลากดลงเนี่ยก็จะกดแรงนะครับผม ถ้าเราซื้อติดๆกันเนี่ย ถ้าเราซื้อถ้ามันลงมาข้างล่างเนี่ย ซื้อเนี่ยมีโอกาสแพ้นะครับ แต่ถ้าประมาณเนี้ย มีโอกาสลงมาเยอะนะครับผม สามารถชนะเนาะ อ่า นี่ก็จะเป็นไม้ห้ากับไม้ที่หกเลยเนาะ จะพูดขัดขัดนิดนึงนะครับ วันนี้สอนมา สองสามคนแล้วนะ โอเค ไม้ที่ ห้ากับไม้ที่หกนะครับ ชนะไปนะครับผม จะเปิดแค่สามคู่นี้นะครับ เปิดไปเปิดมานะครับ เข้าเทคนิคแล้วก็ซื้ออันนี้ อันนี้กดลงแล้วนะครับผม ไม้ที่เจ็ดนะ นะครับ ถ้าเป็นนักเรียนเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยทำไมไม้นี้กดลงนะครับผม หกไม้ติด เจ็ดไม้ติดนะครับ วันนี้เจ็ดไม้ติดแล้วเนาะ ชนะ รวมไม้นี้นะครับ เป็นเจ็ดไม้เนาะ โอ้ ชนะไหมอ่า เสมอ ไม้ที่เจ็ด เสมอเนาะ อันนี้เราจะกด กดปลายไปนิดนึง ถ้าเรารีเจ็คกดเนี่ย ชนะเนาะครับ โอเค ไม้ที่เจ็ดผ่านไป น่ากดลงนะครับไม้นี้ อ่า ตรงนี้ทะลุแนวต้านไปเลยนะครับ สามารถกดลงได้นะครับ อันนี้ อันนี้เทคนิคพื้นฐานเลยนะครับ ตัวนี้คือเทคนิคพื้นฐานเลยเนาะ อันนี้ยังลงต่อเยอะนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ขนาดลงช้าแล้วเนาะ ยังชนะนะครับผม โอเค ไม้ที่ แปดนะครับ ผมจะนับเป็น ผมจะนับรวมไปเลยเนาะ สองไม้ แต่ว่านับแค่แปดนะครับ โอเค มาต่อกันนะครับผม ไม้ที่ ที่เก้าเนาะ ที่เมื่อกี้นักเรียนทักมานะครับผม แป๊บหนึ่ง โอเค มาต่อไม้ที่เก้ากันเลยนะครับ ตัวนี้นี่อินดี้ อินดี้กลับตัวแล้วนะครับผม นะครับ ตัวนี้ใช้แค่แนวก็ได้เนาะ นี่เห็นไหม ดูแนวปุ๊บ แล้วก็ดูอินดี้เนาะ ว่า <coughs> ตรงกันไหมนะครับ ตัวนี้กดลงได้เลยเนาะ อันนี้ยังลงมาเยอะนะครับ ในวอลลุ่มเนาะเห็นไหม โอ้ขึ้นไปเยอะนะครับ เรามาลุ้นกันครับผม อันนี้เข้าตามเทคนิคเนาะเทคนิคนี้เราก็เข้าเลยเนาะ โอ้เป๊ะเลยนะครับ เข้าตามอินดี้เทคนิคแล้วก็ มีแนวต้านกั้นไว้เนาะ อ่ะวินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมมาที่เก้าเนาะ โอเคมาที่เก้า อ่ะ ต่อไปเป็นไม้ที่ สิบเนาะไม้ที่สิบ ไม้ที่สิบนี้ในจอ ตัวนี้เข้าเทคนิคแล้วนะครับผมสามารถกดขึ้นได้เลยเนาะตรงนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรา reject โอเค อันนี้คือเข้าเทคนิค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยกดตามเนาะ เพื่อนสามารถรอเล่นไม้ต่อไปก็ได้นะครับอันนี้ เห็นไหม ตามที่บอกนะครับตามเทคนิคเลย เข้าเทคนิคกดเข้าเทคนิคกดนะครับ อืม สวยนะครับผมไม้ที่สิบเนาะ อ่าวันนี้ก็ชนะ ชนะเก้า เสมอหนึ่งนะครับ กำไร กำไร